สวัสดีค่ะเด็กๆ ยินดีต้อนรับสู่การเรียนการสอนในรายวิชาภาษาไทย ของชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 กับคุณครูพลอยสุนิดาคำมงคุณเหมือนเดิมนะคะ ค่ะแล้ววันนี้นะคะ เราก็ยังคงเรียนรู้ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 11 เรื่องสระอึค่ะ เดี๋ยวคุณครูพลอยนะคะจะมาทบทวนเรื่องสระอึนะคะ ให้เด็กๆฟังอีกรอบหนึ่งนะคะ สระอึนะคะเป็นสระเสียงสั้นสระอึเขียนไว้ข้างบนพยัญชนะต้น เช่น หึ หอ อึ หึ ถ้ามีพยัญชนะต้น2ตัว ให้เขียนสระอึไว้ข้างบนพยัญชนะต้นตัวที่2 เช่น ครึ คอรออึ ครึ นะคะ วิธีเขียนสระอึนะคะ ให้เด็กๆนะคะ เริ่มต้นจากการลากเส้นจากขวาไปซ้าย แล้วลากเส้นโค้งวกกลับเหนือเส้นเดิมมาที่จุดเริ่มต้น จากนั้นเขียนวงกลมเล็กๆเหนือจุดเริ่มต้นเล็กน้อย สังเกตจากลูกศรดังนี้เลยค่ะ ค่ะวันนี้คุณครูพลอยนะคะจะมาฝึกอ่านนะคะ มาพาเด็กๆฝึกอ่านประโยคที่มีสระอึกันนะคะ เด็กๆออกเสียงตามคุณครูพลอยนะคะ มาที่ประโยคแรกกันเลยค่ะ เห็นผู้ชายคนนี้ไหม เขาทำหน้าอะไรคะ เขาทำหน้าบึ้งใช่ไหมคะอ่านตามคุณครูนะคะ เขาชอบทำหน้าบึ้ง อีกรอบนึงค่ะเด็กๆ เขาชอบทำหน้าบึ้ง
ชอบทำหน้าบึ้ง
มาดูรูปนี้ค่ะ
มาดูรูปนี้ค่ะ
รูปนี้นะคะเครื่องบินส่งเสียงดังอึกทึกใช่ไหมคะ
รูปนี้นะคะเครื่องบินส่งเสียงดังอึกทึกใช่ไหมคะ
เดี๋ยวเรามาอ่านกันนะ เครื่องบิน ส่งเสียงดังอึกกระทึก เครื่องบิน ส่งเสียงดังอึกกระทึก มาดูภาพต่อไปนะคะ แม่ทำปลานึ่ง แม่ทำปลานึ่ง ภาพต่อไปค่ะ ทะเล บริเวณนี้ลึกมาก ทะเล บริเวณนี้ลึกมาก น้องหน้าบึ้งเมื่อเห็นอึ่งอ่าง อีกรอบหนึ่งนะคะ น้องหน้าบึ้ง เมื่อเห็นอึ่งอ่าง ประโยคที่สองค่ะ เขาดูรังผึ้งอยู่บนตึก เขาดูรังผึ้งอยู่บนตึก น้องเขียนเลข1ถึง10น้องเขียนเลข1ถึง10มาดูการบ้านเลยนะคะเมื่อกี้นะคะสำหรับคนไหนที่ยังฝึกอ่านได้ไม่คล่องให้เด็กๆย้อนกลับไปดูคลิปย้อนหลังได้นะคะ สำหรับการบ้านวันนี้วันที่ 25 สิงหาคม 2564 นะคะคุณครูจะให้นักเรียนนะคะทำงานในสมุด วิชาภาษาไทยนะคะ โดยคำสั่งของคุณครูคือให้นักเรียนเลือกคำที่มีสระอึ มาแต่งประโยคแล้วฝึกอ่านจำนวน 5 ข้อนะคะ ให้นักเรียนเลือกคำที่มีสระอึมาแต่งประโยคและฝึกอ่าน จำนวน 5 ข้อเด็กๆจะเลือกจากในคลิป จะเลือกคำจากในหนังสือวิชาภาษาไทยหรือจะ เลือกคำจากหนังสือแบบฝึกหัด วิชาภาษาไทยก็ได้นะคะที่มีสระอึแล้วมาแต่งประโยค ประโยคที่เด็กๆจะแต่งเป็นประโยคที่สั้นๆง่ายๆและมีความหมายนะคะ ไม่ต้องแต่งเวอร์วังอลังการนะคะ แต่งแบบป.1 ของเรานะลูกนะเป็นคำพื้นฐานนะคะเพื่อให้เด็กๆเข้าใจคำเข้าใจความหมายของคำนะคะ เราจะยังไม่ใช้คำที่มันแบบว่าเหมาะกับพี่คนโตนะคะเพราะว่าเรายังเพิ่งเรียนพื้นฐานนะลูกนะ เมื่อใครนะคะที่ทำการบ้านเสร็จแล้วให้ถ่าย ภาพนะคะส่งมาที่คุณครูพลอยทันทีเลยนะอย่าให้นานเพราะว่าถ้าเราทำนานๆแล้วนะคะงานมันจะไปสะสมเด็กๆจะเหนื่อยนะคะเวลาเด็กๆเคลียร์งานแต่ละรอบนะขอชมเชยเด็กๆนะคะที่ส่งงานคุณครูพลอยสม่ำเสมอนะคะคุณครูให้คะแนนเรียบร้อยแล้วนะคะ และคุณครูก็หวังนะคะว่าจะได้เปิดเทอม เร็วๆนี้นะคะเพราะว่าดูจากข่าวแล้วยอดผู้ติดเชื้อนะคะ ค่อนข้างที่จะลดลงแล้วนะคะก็ขอภาวนาให้มันเปิดเทอมไวๆเนาะจะได้มาเจอกับเด็กๆนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูพลอยต้องกล่าวคำว่า ขอบคุณค่ะและพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ